5 นักเตะดังที่สัญญากำลังจะหมดในซัมเมอร์ปีนี้สามารถเจรจาย้ายทีมล่วงหน้าได้เลย สวัสดีปีใหม่ 2024 ทุกคนเลยนะจ๊ะเจอกับ toon united featuring เจ๊ด๊ำแบบนี้เช่นเคยนะพวกแกก็อย่าลืมล่ะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางของพวกเราเลยก็แล้วกันนะอ้าวตอนนี้ยังคงอยู่ในช่วงตลาดหน้าหนาวอีกหนึ่งคลิปนะจ๊ะคลิปก่อนเนี่ยเจ๊ด๊ำอัปเดตไปแล้วว่ามีใครย้ายออกไปในตลาดนี้บ้างซึ่งหลายคนมีโอกาสและเป็นdonnyvandebeek เปิดตัวกับทีมใหม่อย่างไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะส่วนข่าวอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ดูทรงแล้วตลาดนี้อาจจะเงียบๆแบบนี้ไปจนจบนั่นแหละเพราะทีมใหญ่ๆเงินถุงเงินถังเขาจัดเต็มไปแล้วตอนซัมเมอร์ไหนจะเรื่อง financial fair play ที่ต้องคิดดีๆในการใช้เงินอีกเพราะหลังๆเนี่ยนะบทลงโทษก็เริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้นเลยต้องรอบคอบกันสักหน่อยนะจ๊ะวันนี้เจ๊ก็เลยเอา5นักเตะที่ตอนนี้พวกเขาเหลือสัญญาแค่6เดือนนะหรือคือจะหมดในเดือนมิถุนายนหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งถ้าพวกแกดูฟุตบอลกันมานานสักหน่อยจะคุ้นชินกับคำว่ากฎบอสแมนนั่นคือเหลือสัญญาแค่6เดือนแล้วไม่ต่อกับต้นสังกัดเก่าออกไปเนี่ยสามารถเจรจาทีมใหม่ล่วงหน้าได้เลยแต่ได้แค่เจรจานะจ๊ะถ้าจะย้ายเลยยังไงต้องมีค่าเนื้อค่าตัวกันสักหน่อยซึ่งเจ๊จะเอาแต่ดาวเด่นๆดังๆมาเลยก็แล้วกันมีใครบ้างไปดูกันจ้า คนแรกต้องเอาเขามาพูดถึงก่อนเลยนะสำหรับตำนานแห่งราชันชุดขาวอย่างท่านประธานเป้คลียันเอ็มบัปเป้ที่ตอนนี้ยังคงดำรงตำแหน่งประธานสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงอยู่คนนี้ต้องบอกว่าเวลาเราทำคลิปเรื่องหมดสัญญาย้ายทีมเนี่ยมีชื่อเขาติดทุกปีซึ่งความโหดความเก่งไม่ต้องพูดถึงนะจ๊ะไอเด็กคนนี้มันจัดจ้านอยู่แล้วฤดูกาลนี้เผลอแป๊บเดียวยิงไปแล้ว22ประตูรวมทุกรายการมาตรฐานการถล่มประตูคือไม่มีตกแต่ถ้าพวกแกจำกันได้ซัมเมอร์ที่ผ่านมาพอน้องเป้เหลือสัญญากับเปเช่แค่ปีเดียวเจ้าตัวก็ออกมาบอกเลยนะว่าไม่ต่อสัญญานะจ๊ะแต่ก็จะไม่ย้ายทีมออกไปเช่นกันนะคือแสดงความจำนงชัดเจนว่าฟ้าจะย้ายฟรีครับพ่อฟ้าอยากไปอยู่กับ sugar daddy แบบฟลอเรนติโนเปเรสแบบไม่มีค่าตัวและแม้ว่าข่าวอะไรต่างๆในตอนนี้จะบอกความสัมพันธ์ระหว่างน้องเป้กับนัสเซอร์อัลเคเลฟี่ว่าจะดีขึ้นนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะแต่ก็ยังไม่เห็นสัญญาณของการต่อสัญญาออกไปอยู่ดีเพราะฉะนั้นซัมเมอร์นี้เตรียมตัวรอดูได้เลยจ้ะน้องเป้จะได้สวมชุดขาวแล้วหรือยังนะคนที่2ก็เป็นตำนานชุดขาวอย่างลูก้าเดอะบาลงดอร์โมดริชนะจ๊ะมิดฟิลด์ดาวรุ่งพุ่งแรงวัย38 ปีเฮ้ที่แม้ว่าความสดความฟิตอาจจะสู้พวก gen ใหม่ในทีมไม่ได้แต่เรอัลมาดริดก็ยังคงต้องพึ่งคลาสฟุตบอลความเก่าของแกอยู่ทีนี้เนี่ยสัญญาของพี่มดเนี่ยนะจะหมดหลังจบฤดูกาลนี้แล้วโอเคละทีท่าของน้องพี่มดเองทั้งมาดริดเองก็แฮปปี้ซึ่งกันและกันอาจจะต่อไป1ปีก็ได้แต่ถ้ามองอีกมุมเนี่ยนะกองกลางรุ่นใหม่ของทีมขึ้นมาแน่นปึกแล้วเหมือนกันนะทั้งจูดเบลลิงแฮมออเรเลียงชูอาเมนี่เฟเดวาเวเดเอโดโรกามาวินกาบราฮิมดีอาสอู้เต็มไปหมดเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูใจพี่มดแหละว่าแกอยากเล่นต่อไหมอยากไปไหนอีกหรือเปล่ามีข่าวคร่าวๆกับอินเตอร์ไมอามี่ของเมสซี่ที่ตอนนี้กำลังรวมตำนานลาลิก้ากันอยู่นะจ๊ะอาจจะได้ไปพักผ่อนชิลๆหรือจะ retire ไปเลยก็ไม่มีอะไรติดค้างกับวงการฟุตบอลเพราะพี่แกได้มาหมดแล้วนะแถมนอกจากโมดริชแล้วยังมีโทนี่โครสอีกที่สัญญาจะหมดพร้อมกันด้วยเป็นหนึ่งคนที่น่าจับตามองถึงสถานการณ์เหมือนกันว่าจะต่อสัญญากับชุดขาวหรือย้ายออกไปคนที่3เป็น adrienrabiot กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสของมาลายูเวนตุสนะจ๊ะที่ในแง่ความรู้สึกเนี่ยเหมือนพูดถึงอีน้องคนนี้กับการย้ายทีมไปเมื่อไม่นานแต่พอมาย้อนดูก็พบว่านางต่อสัญญาแค่ปีต่อปีกับยูเวนตุสนะและสัญญาก็กำลังจะหมดอีกแล้วทำให้ loop ทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิมอาจจะเป็นข่าวอะไรกับทีมในลาลิก้าทีมในพรีเมียร์ลีกครั้งก็ได้นะแต่ทั้งหมดทั้งมวลคือต้องผ่านคุณแม่ของน้องมันด้วยยังไงก็ได้ขอแค่แมนยูอย่าไปเอี่ยวพอเพราะทรงแบบนี้ไม่น่า work เอาเข้าจริงช่วงหลังจะทำผลงานกับยูเว่ได้ดีขึ้นแต่ปีนี้28ปิ้งเฮ้ ย่างเข้า 29 แล้วนะจ๊ะ ก็ต้องมาดูกันว่าสุดท้ายจะลงเอยด้วยการต่อสัญญากับมาลาย หรือได้ย้ายทีมจริงๆซักกะที คนที่ 4 เป็น joelmatip หรืออีเจติปของพวกพี่พรีหงแดงลิเวอร์พูลนะจ๊ะปราการหลังทีมชาติแคเมรูนวัย 32 ขวบ ที่ถ้าไม่บาดเจ็บอะไรก็ยังคงเป็นกำลังหลักให้กับทีมได้นะ สลับกันลงกับอิบราฮิมาโกนาเต้อยู่เรื่อยๆ ซึ่งบางปีเจติปก็ฟอร์มเทพนะ บางปีก็ฟอร์มตก แต่ภาพรวมก็ยังเป็นที่รักของเด็กหงมาโดยตลอด แต่ตอนนี้สัญญาของเจ๊แกกำลังจะหมดในซัมเมอร์นี้แล้ว มีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะเอามาทีมไป เพราะโอเคล่ะตัวหลักของทีมเนี่ยคือบิ๊กเวิร์ชเวอร์จิลเดอะมองฟานไดนะจ๊ะกัปตันทีมที่อาจจะจับคู่กับอิบูโกนาเต้อยู่แล้วไหนจะมีดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างจาเรลคอนซานะแล้วมีลูกพี่โจโจโกเมส backup อีกเจ๊ก็อาจจะเริ่มหลุดเป็นตัวเลือกท้ายๆก็ได้นะจ๊ะโอกาสลงสนามอาจจะน้อยลงแต่ก็ไม่แน่บางทีเจ๊ติ๊บอาจจะรักแฟนรักเมืองนี้รักทีมนี้ยอมต่อสัญญาออกไปเพื่อเป็น backup คอยประคองน้องๆประคองเพื่อนๆก็ได้นะเพราะยังไงมาตรฐานยังดีอยู่แถมเดี๋ยวนี้32 ขวบก็ถือว่าไม่ได้แก่ขนาดนั้นแต่ที่มีลุ้นมากคือเพื่อนร่วมทีมอย่างเตียโก้คันตาร่ากองกลางทีมชาติสเปนที่สัญญาจะหมดพร้อมกันอายุก็เท่ากันแต่หลายคนเนี่ยลืมไปแล้วนะเพราะนางเจ็บบ่อยๆจนกลายเป็นผอ.โรงพยาบาลแอนฟิลด์ต่อจากนาบีเกต้าไปเรียบร้อยซีซั่นนี้ยังไม่ได้เล่นสักเกมและมีโอกาสที่จะไม่ได้ต่อสัญญากับทีมมากกว่าเจติปอีกนะคนนี้คนสุดท้ายเป็นเจ้าชายเสือเหลืองอย่างมาโก้รอยส์นะจ๊ะตัวรุกทีมชาติเยอรมันจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่อยู่กับทีมมายาวนาน 12 ฤดูกาลซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นกำลังหลักของทีมอยู่นะแม้อายุจะปาเข้าไป 34 ย่าง 35 เข้าไปแล้วนะในช่วงที่รอยส์ peak ๆเนี่ยมีข่าวหมดแล้วจ้ะกับทั้งบาเยิร์นมิวนิกบาร์เซโลนาแต่ด้วยความที่รอยส์เขารักดอร์ทมุนด์มากๆเลยไม่ย้ายไปไหนตอนนี้สัญญาเขากำลังจะหมดแล้วและด้วยวัยที่อาจจะไม่ได้สดเหมือนเดิมอาจจะได้ต่อสัญญาไปทีละปีเหมือนเดิมหรืออาจจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆก็มีสิทธิ์ออกได้ทุกหน้าเพราะเขาเองก็ทำทุกอย่างเพื่อทีมมาตลอดทุ่มเต็มที่ไม่มีอะไรติดค้างกับเสือเหลืองแล้วเหมือนกันนะจ๊ะและนี่ก็เป็นนักเตะดังๆที่สัญญากำลังจะหมดลงนะจริงๆมีอีกเยอะมากเลยและคาดเดายากด้วยว่าจะย้ายจะอยู่จะต่อสัญญาบางคนเลิกเล่นเลยก็อาจจะมีอย่างอีน้องเป้เนี่ยพูดมาหลายปีว่ามีโอกาสย้ายน่าจะย้ายสุดท้ายก็ยังอยู่มารอดูกันแล้วกันสรุปปีนี้ใครจะได้ย้ายบ้างนะจ๊ะเหมือนเดิมพวกแกรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางของเรา toon United featuring เดี๋ยวแบบนี้เป็นประจำทุกวันทุกสัปดาห์นะจ๊ะส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปไปเด้อ